เวียนว่ายตายเกิด บางคนก็ยังบอกว่าตายแล้วได้เกิดหรือ <laughs> ตายแล้วจะได้เกิดใหม่หรือ ว่าบางคน แต่ถ้าตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าคือเวียนว่ายตายเกิด คนที่จะไม่มาเกิดใหม่ก็คือไปนิพพานนั่นแหละ คือหมดจากกิเลส ถ้าคนหมดจากกิเลสถึงจะไม่มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย หรือมนุษย์ ก็จะไปอยู่นิพพาน นี่ตามหลักศาสนา เกิดแต่ละภพแต่ละชาติก็ไม่เหมือนกัน บางชาติก็ไปเป็นเศรษฐี บางชาติก็ไปเป็นพระราชา บางชาติก็ไปเป็นยาจกขอทาน บางชาติก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย อันนี้ตามแรงของบุญที่เราทำมา เราสร้างมาแบบไหนก็ไปตามแรง ก็เรียกว่าแรงกรรมนั่นแหละ กรรมคือการกระทำ แต่ถ้าเราโกรธก็ไปสู่นรก จิตใจเรา ถ้าเราโลภจิตใจเราก็ไปเป็นเปรต ถ้าเราหลง จิตใจเราหลงก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าใจเรามีศีลมีทานมีภาวนาก็ไปเกิดเป็นคน ใจเรามีศีลมีทานมีภาวนา ก็ไปเป็นเทวดานางฟ้า สวรรค์หกชั้นนั่นแหละ แต่ถ้าเรามีศีลสมาธิมีปัญญาขึ้นมาหน่อย ก็ไปอยู่พรหม พรหม 18 ชั้น อรูปพรหมสี่ ตามแรงของสมาธิที่เรามี ถ้าเราหมดจากกิเลสก็ไปสู่พระนิพพานเหมือนพระพุทธเจ้า ก็ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก อันนี้คือตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ ถ้าเรายังไม่หมดกิเลสนะ ถ้าเราหมดกิเลสถึงจะไปอยู่นิพพาน ก็คือไปอยู่นิพพานไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก จะตามแรงบุญ แรงวาสนาของเราที่สร้างเอา สิ่งภายนอกเราช่วยกันได้ อาหารเสื้อผ้า เงินทองสิ่งของช่วยเหลือกันได้ แต่ด้านจิตใจนั้นคือของเรา เราจะมีความสุข เราจะมีความทุกข์ก็อยู่ที่ใจเราแหละ สิ่งนี้เราต้องแสวงหาเอา หาจิตใจ หาความสงบ หาความร่มเย็นเอา พระพุทธเจ้าก็มีแต่สอนเรา สอนชี้ทางว่านั่นคือทุกข์ อันนั้นคือสุข แต่ถ้าเราไม่เดินเอา ยังไม่ปฏิบัติเอา ไม่เดินเอา เราก็ไม่เจอ เดินไม่ถึง ชี้ทางให้แล้ว ถ้าเราไม่เดินมันก็ไม่ถึง ทุกคนนั่นแหละ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นแหละ ชี้ทาง ท่านศึกษาเรียนรู้มาแล้ว ท่านก็ชี้ทางให้ลูกศิษย์ลูกหาต่อไปอีก แล้วลูกศิษย์ลูกหาจะเดินไหม จะเดินทางไหม ถ้าไม่เดินมันก็ไม่ถึง การจะถึงจะเดินทางเส้นถึงชัยต้องมีความมั่นคง ต้องมีความอดทนสูง ต้องมีความเพียรสูงนะ ความสำเร็จอยู่ได้มันก็อยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่เราจะมีความอดทนพอไหม มีความเพียรพอไหม กำลังเราดีไหม เราที่จะเดินไปถึงเป้าหมายนะ มันอยู่ที่ตัวเราด้วยแหละ คนอื่นก็ชี้ทางให้ พระพุทธเจ้าก็ชี้ทางให้ ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ชี้ทางให้ ชี้ตามหลักคำสอนแหละ ตามหลักศาสนาที่สอนมา ท่านปฏิบัติท่านถึงก่อนเรา ท่านก็ชี้ทางให้เราเดิน ก็เดินตามทางนี่แหละ ตามหลักศาสนาที่เราเรียนมานี่แหละ เนี่ย เราก็เดินให้ถึงเป้าหมายแล้วเราจะรู้เองนั่นแหละ ว่าตรงที่ไปถึงแล้วมันเป็นแบบไหน มันสุขมันทุกข์แบบไหน เราก็จะรู้เอง ปฏิบัติเองรู้เองเนาะ